อ่า เขาถามว่าเส้นตรงแต่ละคู่ต่อไปนี้ขนานกันหรือไม่ เพราะเหตุใดนะคะ ที่เราเรียนไปแล้ว เมื่อคาบที่แล้วใช่ไหมลูกว่า ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด จะรวมกันได้เท่าไหร่ลูก รวมกันได้เท่าไหร่คะ จำได้ไหม รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมคะ นักเรียนได้ยินครูอยู่เนาะ ได้ยินครูไหมลูก
ได้ยินค่ะ
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่ครับ
เอออยู่บนห้องไหมตอนนี้นะ ใช่ไหมลูก
หัวหน้าพนักงานสอนภูมิศาสตร์
อ่ะ ดู เขาบอกว่ามุมภายในต้องรวมกันได้ อ่าเนี่ย ถ้าขนานกันเนี่ย มุมภายใน ที่อยู่บนข้างเดียวกัน ของเส้นตัด รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นี่ไง อันนี้คือเส้นตัดใช่ไหมคะ มุมภายในเขาก็กำหนดมาให้แล้วคือ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รวมกับเท่าไหร่เนี่ยลูก หกสิบสามใช่ไหมลูก ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดบวกหกสิบสาม
ร้อยแปดสิบ
ได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าได้หนึ่งร้อยแปดสิบ แสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน เอ บี ขนานกับ ซี ดี เขาบอกว่าเพราะเขาถามมาว่าเพราะเหตุใด ก็เพราะมุมสองมุมเนี่ย มุมภายในที่นักเรียนเอาตรงนี้ไปตอบเป็น ไปตอบเป็นเหตุผลเลยนะคะ เพราะมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ สองเส้นจึงขนานกัน เดี๋ยวนะคะ อ่ะ ข้อหนึ่งขนานกันนะ ตอบขนานกัน ข้อหนึ่งนักเรียนตอบตัวนี้นะคะ อ่ะ ข้อสอง ข้อสองเส้นตัดคือเส้นนี้ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดก็คือมุม นี้กับมุมนี้ มุมนี้เท่าไหร่อะลูก ร้อย ร้อยสามสิบสี่ใช่ไหม ร้อยสามสิบสี่บวกกับสี่สิบเจ็ดใช่ไหมลูก นักเรียนดูหนังสือไปด้วยนะคะ เพราะว่าอันที่ครูถ่ายมามันไม่ค่อยชัดเลย ใช่ร้อยสามสิบสี่ไหม ร้อยสามสิบสี่บวกสี่สิบเจ็ดเนาะ เท่ากับเท่าไหร่ลูก ร้อยสามสิบสี่
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดค่ะ
เท่ากับ เท่าไหร่คะ เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง ร้อยแปดสิบเอ็ดใช่ไหม
ใช่ครับร้อยแปดสิบเอ็ด
ร้อยแปดสิบเอ็ด มันไม่เท่ากับร้อยแปดสิบใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
มันขนานกันไหมลูก เส้นตรง
ไม่ครับ
เส้นตรง เอ บี ไม่ขนาน ไม่ขนานกับ เส้นตรง C ซี ดี ไม่ขนานกัน นะคะ โอเค ข้อสองไม่ขนานนะดูข้อต่อไป ข้อสามนักเรียนคิดว่ามันขนานกันไหม ขนานไหมลูก ดูยังไงล่ะ ข้อนี้เขาเขาไม่ได้บอกมาตรงๆ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะขนานหรือไม่ขนาน เราก็ต้องดูมุมที่เรารู้ มุมนี้ อันนี้คือเส้นตัดเนาะ เส้นนี้คือเส้นตัด โอเค มุมภายในก็จะมีมุมนี้กับมุม นี้ใช่ไหม ใช่ไหมคะ มุมนี้เป็นมุมฉาก มุมฉากก็กี่องศาลูก
เก้าสิบ
เก้าสิบค่ะ
เก้าสิบ
มุมฉากเก้าสิบองศา แล้วมุมนี้ล่ะ มุมสีน้ำเงินโค้งๆเนี่ยล่ะลูก นักเรียนสังเกตดูมันถ้าต่อกันมันจะเป็นครึ่งวงกลมใช่ไหมคะ ครึ่งวงกลมกี่องศาลูก วงกลมหนึ่งสามร้อยหกสิบองศา ครึ่งหนึ่งก็ ร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะ
ครับ
ครึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบ มันมาตรงนี้แล้วเก้าสิบเอ็ด แสดงว่าตรงนี้จะเหลือเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบลบเก้าสิบเอ็ดเหลือ เหลือเท่าไหร่ลูก
แปดสิบเก้าค่ะ
แปดสิบเก้า
เก้า
แสดงว่ามุมนี้คือแปดสิบเก้า เอามารวมกับเก้าสิบ คือมุม คือมุม เอามุมมุมมุมสีส้มแล้วกัน มุมสีส้มเนี่ย รวมกัน ถ้าได้ร้อยแปดสิบ มันคือมุมภายในเนาะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน เก้าสิบบวกแปดสิบเก้าได้เท่าไหร่ลูก
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบเก้า ไม่เท่ากับร้อยแปดสิบใช่ไหม
ค่ะ
อ่า ซึ่งไม่เท่ากับร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า เส้นตรง เอ บี ขนานหรือไม่ขนานลูก
ไม่ขนานค่ะ
ไม่ขนานกับ เส้นตรง ซี ดี เหตุผลก็เพราะว่า มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน เวลาเหตุผลนักเรียนเอาตรงนี้มาตอบเลย มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดรวมกัน ถ้ามันไม่ขนานก็ บอกว่าไม่เท่ากับร้อยแปดสิบ มันจึงไม่เป็น เป็นเส้นขนานนะคะ แต่ถ้ามันเท่ากับร้อยแปดสิบ มันจึงจะขนานกัน โอเคเนาะ ข้อสามไม่ขนานค่ะ ข้อสี่ขนานไหมลูก ข้อสี่ขนานไหม นักเรียนมองด้วยตาเปล่านักเรียนคิดว่าขนานไหมลูก
ขนานค่ะ
คิดว่าขนานเนาะเอาลองตรวจสอบดูสิอันนี้คือเส้นตัด เส้นตัด มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน ก็คือมุมนี้กับมุมนี้ หรือ หรือมุมนี้กับมุมนี้ก็ได้ให้เราตรวจสอบข้างเดียวก็พอแล้วค่ะ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่า มุมมุม มุมสีน้ำเงินนี่เท่าไหร่ มุมสีส้มนี่เท่าไหร่
จากรูป ที่กำหนดให้ ข้อมูลไม่เพียงพอ ข้อมูลไม่เพียงพอ ที่จะตอบได้ว่า เส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี ขนานกันหรือไม่
อาณาเขตต่อไปนะคะคือเรื่องของ
นะคะ ข้อนี้ตอบไม่ได้นะลูกนะ
อะไรคะ มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกัน ต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เรารู้ว่าหนึ่งอันนี้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเอ็ดอันนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ถึงจะรวมกันสองมุมเนี้ยรวมกันจะต้องได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้น x เป็นอะไร
เจ็ดสิบเก้าค่ะ
เจ็ดสิบเก้า
ใช่ไหมคะ อ่า เวลานักเรียนตอบนักเรียนก็ตั้ง หนึ่งร้อยหนึ่งบวก x เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยเอ็ด ก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบเก้า ก็ตอบเวลาตอบ เขาถามอะไรก็ตอบอันนั้น เขาถามค่า x ก็ตอบ x เท่ากับเจ็ดสิบเก้า
โอ้ตอนบ่าย
รู้สึกหายใจไม่อิ่ม
ตอนบ่าย
อ่ะ โอเคเนาะ
หนูก็เลยไปดู
อ่ะ ต่อไป ข้อสอง ข้อสองมุมภายในเหมือนกัน มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันก็คือสองมุมนี้ รวมกันต้องได้ร้อยแปดสิบ ก็จะได้เป็นอะไรลูก มองเห็นไหม x บวกสิบห้าก็คือมุมมุมข้างบนนี้นะคะคือมุมนี้มุมที่ครูโค้งเนี่ย แล้วก็มาบวกเจ็ดสิบเจ็ดก็จะได้ร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะ x จะได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก
จารุพัฒน์
เจ็ดสิบเจ็ดบวกสิบห้าได้เท่าไหร่คะ
นิชการ
เจ็ดสิบ แปดสิบ
พันวรัตน์
เท่าไหร่ลูก
เก้าสิบสองค่ะ
เก้าสิบสอง อ่า เป็น x บวกเก้าสิบสอง
เนตรนภา
x บวกเก้าสิบสองเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่คะ
ปานตะวัน
หนึ่งร้อยแปดสิบลบเก้าสิบสอง
ธิรา
x เท่ากับ
แปดสิบแปดค่ะ
แปดแปดครับ
ธีรดา
แปดสิบแปด ใช่ไหม
มนชนก
อ่า เพราะฉะนั้น
ปาน
ค่ะ
ครับ
สุวรรณ
ตรวจสอบคำตอบซิเราจะถูกไหม
วันวิสา
แปดสิบแปดบวกสิบห้าได้เท่าไหร่ แปดสิบแปดบวกสิบห้าเป็น
ค่ะอยู่ไหนคะ
เท่าไหร่ลูก เป็นหนึ่งร้อยเท่าไหร่คะ
ตอนที่หนูได้ที่เก้าครูกำลังจะดูว่ามีคนที่พิมพ์แชทมา
ร้อยสาม ใช่ไหมคะ
หนึ่งร้อยสามค่ะ
หนึ่งร้อยสาม
ร้อยสามบวกกับเจ็ดสิบเจ็ด
เดี๋ยวคุยกัน
ได้ร้อยแปดสิบ ถูกไหม
หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
อมรประทักษิณ
โอเคเพราะฉะนั้นถูกแล้วเรา
มีเพิ่มไหมคะ
ถูกค่ะ
สามารถตอบได้ว่า x เท่ากับแปดสิบแปด นะคะ ได้แล้วข้อนี้ สองข้อแล้วนะคะ
เลขที่เจ็ด
อ่ะ ต่อไปข้อ
อืมเลขที่เจ็ดเดี๋ยวนะครูกับภาพ
สาม อันนี้เราก็ดูมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด นี้มันมีมาสอง
ให้คู่เข้าทันที
เอ็กซ์ เรารู้แล้วว่าสองมุมเนี้ยรวมกันจะต้องได้เท่าไหร่ลูก
ธีรพัฒน์เช็คแล้ว
x บวกสอง
แปดเก้า
เอ็กซ์
จันเพ็ญพรพิมล
เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะ เพราะว่าเขากำหนดมาว่าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน
ร้อยแปดสิบ
ชัย
อ่า x บวก สองเอ็กซ์ได้เท่าไหร่
หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
x บวกสอง
อ่าเดี๋ยวนะที่ยังไม่ได้เช็คจะมีเบอร์เชษ
เอ็กซ์ได้เท่าไหร่ลูก x บวก สอง เอ็กซ์ ได้
เบอร์เชษพี่พัฒน์มาไหม
เท่าไหร่คะ x ตัวเนี้ยมันไม่มีเลขแสดงว่ามันเป็นหนึ่งลูก
พี่พัฒน์อยู่บนห้องไหมคะ
หนึ่ง x บวก สอง เอ็กซ์ เป็น
เอาเบิ่งเพื่อนเห็นไหมเบิ่งหมู่เห็นผู้นี้มากว่าพี่พัฒน์
หนึ่งบวกสอง เป็นสาม
สาม
อ่า สาม เอ็กซ์ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้น x เดียวก็จะเท่ากับ
ประทับสินเช็คแล้วค่ะสุรเชษฐ์เช็คแล้วเหลือพี่พัฒน์
เท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วยสาม
จารวี
x เดียวเท่ากับสามเท่าไหร่ได้สิบแปด
ปีนี้ เราปีหาปีมสามค่ะ
สาม หก
สามหก
หกสิบ
หก
อ่าเพราะฉะนั้น
สามหกสิบแปด
x เราได้หกสิบ
ฮะ
จริงหรือเปล่าเราไปตรวจสอบดู
สอนให้แบบนี้
ตรงนี้คือหกสิบ ตรงนี้คือสองคูณหกสิบก็ได้
เอาอย่างนี้คนที่ไม่แน่ใจ หลายคนพูดเช็คไปแล้วเนาะมันอาจจะมีเห็นอยู่แล้วอยู่หน้าจอนะคะ
หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมลูก หนึ่งร้อยยี่สิบบวกหกสิบเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหม
คนที่ไม่แน่ใจว่าครูเช็คให้หรือยังคือพิมพ์ชื่อกับเลขที่ ในสายไว้เลย
ใช่ค่ะ
อ่าใช่แสดงว่าเราทำถูกนะคะ
ค่ะ
เราทำถูกเสร็จเรามาตอบเลยว่า
อ่า
x ข้อนี้คือ
พิมพ์ชื่อไว้จะได้ไม่
หกสิบองศา
นั่นพิมพ์ชื่อในสายค่ะก่อนจะออกเพราะเราจะเปิดทุกคนไม่ได้เนาะในห้องค่ะ
นะคะ โอเค หน่วย หน่วยเป็นองศานะ มุมหน่วยเป็นองศานะคะ ลืมบอก x เท่ากับเป็นองศา อ่า ข้อนี้ ข้อนี้กูถ่ายสายไฟมาด้วย
พิมพ์ชื่อกับเลขที่ไว้ก่อน
แต่น่าจะมองเห็นอยู่
ครั้งทีหลังนะคะ
นะคะ อ่า มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด แสดงว่าเส้นนี้เป็นเส้นตัด เส้นนี้คือเส้นตัด นี่คือมุมภายใน สองมุมต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ สี่สิบแปด บวกกับ สาม เอ็กซ์ บวก สามสิบเก้า ทั้งหมดส่วนด้วยสอง รวมกันเสร็จแล้วจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เออ มันเขียนไม่ได้ อ่ะ ได้แล้ว ร้อยแปดสิบ ทำไงลูกถ้าเป็นแบบนี้ ทำไงคะ ขั้นแรกทำยังไงก่อน แก้สมการทำยังไงถึงจะได้ค่า x ตรงนี้
เมื่อวานนี้เป็น
ทำไงลูกถึงจะได้ค่า x ตรงเนี้ยตรง
เลข ยกกำลังใช่ไหมคะ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะ
ตรง x ตรงเนี้ย
คือเป็นเศษส่วนแล้วก็
ตรงนี้มันบวกอยู่
ให้นักเรียน มันเป็นการเปลี่ยนจากเลขยกกำลังที่มันมีเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนให้เป็น
เราต้องทำยังไงก่อน สี่สิบแปดนี้มันอยู่ข้างนอกมันบวกอยู่
รูปของรากนะคะ
เราเอามาลบได้ไหม
เราที่ให้งานนักเรียนไปก็คือข้อ
เอามาลบได้ไหมลูก
หนึ่งใหญ่ นะคะหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหนึ่งสองที่หนึ่งสองไปข้อหนึ่งใหญ่ไป
สามเอ็กซ์ บวกสามสิบเก้า ส่วนสองนี่คืออันที่อยู่ในวงเล็บใช่ไหม สี่สิบแปด ครูย้ายมาลบตรงนี้เลย
ทีนี้
มันบวกอยู่ มาลบสี่สิบแปด
เราจะ
ตรงนี้
มาดูที่ข้อที่สามนะคะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สี่สิบแปด ได้เท่าไหร่ลูก
ครูที่ตัวหน้าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะแบบฝึกหัดข้อสาม
หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สี่สิบแปด ได้เท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยสามสิบสองค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบสอง
หนึ่งร้อยสามสิบสอง
นะคะ ถูกนะ ช่วยกันคิดนะคะ ทีนี้ทางนี้สองมันหารอยู่ เอามาคูณ คูณ สามสิบสอง มาคูณสอง ตัวด้านนี้ก็จะเหลือ สาม เอ็กซ์ บวก สามสิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบสอง คูณสองได้ เท่าไหร่ลูก คูณสอง
สองร้อยหกสิบสี่ค่ะ
สองร้อยหกสิบสี่ค่ะ
สองร้อยหกสิบสี่ ตัวนี้ สามสิบเก้า มันบวกอยู่ เอามาลบ ลบ สามสิบเก้า ทางนี้ก็เหลือ สาม เอ็กซ์ สองร้อยหกสิบสี่ ลบ สามสิบเก้า ได้
มันจะเป็นการบวกการลบจำนวนที่สิบเก้า
สองร้อยยี่สิบห้าค่ะ
สองร้อยยี่สิบห้า
นะคะที่เราเคยทำไว้ในแบบฝึกหัดที่สาม นะคะแต่ทีนี้
สาม x
จะ
เท่ากับสองร้อยยี่สิบห้าเพราะฉะนั้น
จะในที่รากที่สอง
x เดียวก็เอาสามไปหาร
รากที่สองมันเลขสี่ เราก็
ได้เท่าไหร่ลูก
ทำหนึ่ง
สามหารสองร้อยยี่สิบห้า
นะทำเลย
เจ็ดสิบห้าค่ะ
ทำหนึ่ง
เจ็ดสิบห้า
อ่า x เดียวก็เท่ากับ
เราก็สามกันนะคะ
เจ็ดสิบห้า อ่าจะเขียนก็ไปลบ อ่า โอเค ทีนี้เราจะตอบได้หรือยังว่า x คือเจ็ดสิบห้า เราต้องไปตรวจคำตอบก่อนเนาะ ตรวจดูซิ ถ้า x เป็นเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าคูณสามได้เท่าไหร่ลูก เอา เอา เอาเจ็ดสิบห้ามาแทนตรง
การบวกลบ
x เนี่ย เจ็ดสิบห้าคูณสามได้
จำนวนที่อยู่รากบอกเลยว่าตัวเลขที่อยู่ในเครื่องหมายรากจะ
สองร้อยยี่สิบห้าค่ะ
สองร้อยยี่สิบห้าบวกกับสามสิบเก้าหารด้วยสอง
ต้อง เหมือนกัน นะคะตัวเลขที่อยู่ในเครื่องหมายรากจะต้องเหมือนกันและเป็นรากลำดับเดียวกัน
สองร้อยยี่สิบห้าบวกสามสิบเก้าหารด้วยสองได้
จะเห็นว่าในโจทย์ของเรา มีอยู่สามจำนวนนะคะจำนวนแรกคือ
เท่าไหร่คะ
สาม ลบสอง
หนึ่งร้อยสามสิบสองค่ะ
ลบสามสิบสองแล้วก็ลบ
อ่าร้อยสามสิบสอง
สามสิบสี่ลบหกสิบสี่
หนึ่ง อ่า
ที่สามจำนวนซึ่งตัวเลขในเครื่องหมายรากไม่เหมือนกันเลย
ครูจะเขียนมันก็ไปลบ มันเปลี่ยนนั่นเอง ร้อยสามสิบสองเนาะ
ตัวเลขในเครื่องหมายรากไม่เหมือนกันเลย และที่สำคัญ
ทีนี้ร้อยสามสิบสองกับสี่สิบแปดเนี่ย
จำนวนสุดท้าย สองจำนวนแรกเนี่ยเป็นรากที่สอง
รวมกันจะต้องได้ร้อยแปดสิบ
แสดงว่า
ใช่ไหม
จำนวน
ใช่ค่ะ
สุดท้าย
ค่ะ
อ่า
ใช่ครับ
จำนวนที่สามเป็นรากที่หนึ่ง
ถ้ารวมกันได้ร้อยแปดสิบแสดงว่าที่เราตอบ x เป็นเจ็ดสิบห้าถูกต้องนะคะ
นะคะเป็นรากที่สอง อันนี้จะเอาไปบวกกับเพื่อนก็ยังไม่ได้นะคะ
เราก็ตอบเลยว่า x เป็นเจ็ดสิบห้า
เราต้องปรับเปลี่ยนให้มันเป็นรากอันดับเดียวกัน นะ
เวลาเรียนตอบก็ตอบลงไปอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ ตรงนี้มันหมดที่เขียนครูก็เลยตอบตรงนี้ โอเคเนาะ อ่า อีก สองข้อสุดท้ายนะคะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้นะคะสามลบสองบวก
ข้อห้า อ่า ถ้าเป็นแบบนี้อ่ะทำยังไง
สามสิบสอง สามสิบสอง
มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด
แยกให้เป็นจำนวนสองจำนวน ที่คูณกัน
แสดงว่าเส้นตัดก็คือเส้นนี้
นักเรียนสังเกตนะคะนักเรียนสังเกตว่าเราเอ๊ะแล้วเราจะ
มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันก็คือสอง
แยกจำนวนนั้นคูณกับอะไรนะนะคะ
สองมุมนี้
ดูจำนวนแรกที่มันเป็นรูปอย่างง่ายแล้ว
รวมกันจะต้องได้ ร้อยแปดสิบ
รูปอย่างง่ายแล้วคือสามลบสอง
เราก็เอามาตั้งเลย
เห็นว่าจำนวนที่สามอยู่ในเครื่องหมายรากคือเลขสอง
สี่ x กำลังสอง
แสดงว่าตัวที่จะนำมาบวกเป็นรูปอย่างง่ายได้จะต้องเป็นจำนวนที่เป็น
บวกแปดสิบเท่ากับ ร้อยแปดสิบ
รากที่สองของสอง นะคะเพราะสามสิบสองเนี่ยเราก็มาคิดดูว่าอะไรคูณกับ
แสดงว่าสี่ x กำลังสองเท่ากับ ร้อยแปดสิบลบแปดสิบใช่ไหมคะ
สามคูณกับสองแล้วได้สามสิบสองซึ่งมันก็คือ
ก็คือหนึ่งร้อยนั่นเอง สี่ x กำลังสองเท่ากับ
สิบหก นะคะ
หนึ่งร้อย
สิบหกแถมยังสิบหกเนี่ยเป็นเลขยกกำลังสองสิบหกเกิดจากอะไรยกกำลังสองคะ
x กำลังสองเท่ากับ เท่าไหร่ลูก สี่มันคูณอยู่เอามาทำอะไรคะ
สิบหกเกิดจากอะไรยกกำลังสองหรือ
เอามาหารค่ะ
หาร
หารค่ะ
อ่า สี่อะไรได้หนึ่งร้อย
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้า เราได้ x กำลังสองคือยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น x เดียวเท่ากับ
มีที่เปิดข้อมือ พูดออก
x เดียวเท่ากับเท่าไหร่ลูก เรียนมาแล้วเลขยกกำลัง
อะไรยกกำลังสองได้สิบห
อะไรยกอะไรคูณกันสองตัวแล้วได้ยี่สิบห้า
ได้เราไปตอบพูด
ห้าค่ะ
ห้าค่ะ
โอเค เพราะฉะนั้น x เดียวก็คือห้า ตอบได้เลยไหม
ขนาด
ลองไปดู
ยกกำลังสองอะไรที่ผม
ตรวจคำตอบดูนะ อันนี้ถ้าเป็นห้ายกกำลังสองคูณสี่ ได้เท่าไหร่ลูก
ตอบบ่ได้ได้สี่บ่แม่นติดอัน
ห้าห้ายี่สิบห้าใช่ไหม สี่คูณยี่สิบห้าก็คือ
โค้ง อยากสวนกันอยู่
หนึ่งร้อยร้อยค่ะ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมารวมกับแปดสิบเป็น
เนตรนภา อยู่ไหมคะเนตรนภา
หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบ แสดงว่าเราทำถูกใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ก็ตอบเลยนะคะ
เนตรนภา
นี่ไงตอบได้เลยนะคะ คือ x เท่ากับห้า
ผู้ได้สงสัยว่าผู้เว้าอยู่ผู้เดียวบ่ว่า
โอเค อ่า ต่อมา
เพราะว่าผู้อื่นนักเรียนก็บ่ปาก
ข้อสุดท้ายแล้วลูก
ครูเลยไม่แน่ใจว่าครูพูดไปเนี่ยนักเรียนได้ยินหรือเปล่า
ข้อนี้ อ่า เขาไม่ได้บอกมาโดยตรง
ก็งง
นะคะ เขาไม่ได้บอกมาโดยตรง มุมภายใน
ที่ครูเรียกชื่อนักเรียนเนี่ยนะคะมันก็เป็นการพูดว่าครูพูดไปนักเรียนได้ยินครูหรือเปล่าถ้าได้ยินก็ถามครูแน่ว่าครูเว้าอยู่ผู้เดียว
คือมุมไหน คือมุมนี้ใช่ไหม แต่เขาให้มุมตรงนี้มาใช่ไหมลูก มุม มุมสีแดงเนี่ย
ได้ยินได้ยิน
มุมสีแดงเขาให้มาแต่เราต้องหามุมสี สีน้ำเงิน
เห็นออกมาในแชทแสดงว่าได้ยินอยู่แต่ทำไม
นะ แล้วก็มาบวกกัน มุมสีน้ำเงินนี่คือมุมภายใน แต่มุมสีแดงที่เขาให้มาคือมุมภายนอกใช่ไหมคะ
แยกให้เป็นจำนวนคูณสอง นะคะคูณสองแล้วก็ได้สามสิบสองไม่ใช่สี่สิบ
ทีนี้ เราจะทำยังไงอ่ะ เราถึงจะรู้ว่ามุมนี้มันเท่ากับเท่าไหร่
นะ เป็นจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง
ทำไมลูก สองมุมนี้รวมกันได้เท่าไหร่คะ
พอมาถึง
มุมแดงกับมุมน้ำเงิน
มันเป็นรากที่สี่
เดี๋ยวครูเปลี่ยนสีดีกว่าเอาเอาสีเหลือง
เราอยากให้มันเป็นรากที่สอง
มุมแดงกับมุมเหลืองเนี่ย
อยากให้มันเป็นรากที่
รวมกันมันเป็นครึ่งวงกลมใช่ไหมลูก
ครับ
ครึ่งวงกลมเป็นกี่องศา
เป็นรากที่สอง
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบองศาสิบองศา
ร้อยแปดสิบ ถูกต้อง
หกสิบสี่
ร้อยแปดสิบใช่ไหมคะแต่เขาให้มุมแดงมา
เราก็เขียนหกสิบสี่ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังสอง
เขาให้มุมแดงมา
แปดยก
แสดงว่ามุมสีเหลืองเราเนี่ย
สอง นะคะแปดแปด
จะต้อง
สี่แปด
มีค่าเท่าไหร่
สี่สิบสี่แสดงว่าหกสิบสี่แปดยกกำลังสอง
มุมสีเหลืองเรา
นะ
มุมสีเหลืองเราจะต้องมี ร้อยแปดสิบลบออกใช่ไหม ลบออกห้า
มา
เอ็กซ์ ถูกไหมลูก
สี่
ค่ะ
ใช่เนาะ อ่า คือเขาให้ทางอ้อมมา
ทำไมถึง
เขาไม่ได้บอกเราตรงๆ
เป็นราก
จริงๆแล้วมุมสีเหลืองเราคือ
แปด
ร้อยแปดสิบลบห้า เอ็กซ์
สองรากที่สี่ก็แสดงว่ามันยกกำลัง
นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอาร้อยแปดสิบลบห้า เอ็กซ์ เนี่ยมาคิดว่ามุมนี้กับมุมเนี้ย รวมกันแล้วจะต้องได้ร้อยแปดสิบ เพราะมันเป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด โอเค เราก็มาตั้งสมการหาเลย
นี้เราค่ะแต่ที่ยกข้อนี้
อ่าเขียนตรงไหนดีถึงจะกว้าง สีน้ำเงินดีกว่าก็จะมองเห็น อ่า ร้อยแปดสิบ ลบ ห้า เอ็กซ์ เนี่ย คือมุมนี้ บวกกับ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ สี่สิบ สองมุมนี้รวมกันต้องได้ ร้อยแปดสิบ ทำไงลูกทีนี้ เราถอดวงเล็บออกจะได้ ร้อยแปดสิบ เอาตัวที่มันเป็นตัวเลขมาหากันนะคะ ลบสี่สิบ บวกด้วย เจ็ด เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ อ่า เท่ากับ ร้อยแปดสิบ อ่า มาบรรทัดนี้นักเรียนโอเคไหมลูกเข้าใจไหม ครูเอาตัวเลขมาหากัน เพื่อที่จะได้บวกลบกันได้ เนี่ยครูเอาร้อยแปดสิบมาหาสี่สิบ เอาลบ ห้า เอ็กซ์ มาหา เจ็ด เอ็กซ์ ก็จะได้ตัวนี้กับตัวนี้ โอเคนะลูกนะ ร้อยแปดสิบลบสี่สิบได้
ครับ
ร้อยแปดสิบลบสี่สิบได้เท่าไหร่ลูก
หนึ่งร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
ได้ร้อยสี่สิบ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ เหลือ เจ็ดลบห้าเหลือ
สอง
สอง
สองเอ็กซ์
สองค่ะ
เจ็ด เอ็กซ์ ลบ ห้า เอ็กซ์ เหลือ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ ร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นตัวไหนกำจัดได้อีก ร้อยสี่สิบ เอาไปหา ร้อยแปดสิบ นะคะ ทางนี้ก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ ร้อยแปดสิบ ลบ ร้อยสี่สิบ ได้เท่าไหร่ลูก สองเอ็กซ์
สี่สิบค่ะ
สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สี่สิบ เพราะฉะนั้น x เดียวเท่ากับ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ โอเค เราจะตอบได้หรือยังว่า x เท่ากับ ยี่สิบ ตอบได้ยังลูก ตรวจสอบก่อนเนาะ อ่า ถ้า x เท่ากับ ยี่สิบ มุมนี้จะเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบคูณเจ็ดได้
ร้อยสี่สิบ
ยี่สิบคูณ ร้อย
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ ลบสี่สิบได้
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อย แสดงว่ามุมนี้คือ หนึ่งร้อย อ่า ลองหามุมนี้สิ มุมนี้ ถ้า x เท่ากับ ยี่สิบ ห้าคูณยี่สิบเป็น
หนึ่งร้อย
เท่าไหร่ลูกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบหนึ่งร้อยได้
ค่ะ
แปดสิบ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบ สองมุมนี้ต้องรวมกันได้ ร้อยแปดสิบ ได้ใช่ไหมลูก ถ้าได้แสดงว่าเราทำถูก เพราะฉะนั้นข้อนี้ x ตอบ x เท่ากับ ตอบเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
โอเค เก่งมากนะคะ โอเค เสร็จแล้วแบบฝึกหัดนี้นะ ทำแค่สองข้อก่อนนะคะ ให้นักเรียนไปทำลงสมุด แล้วก็ถ่ายรูปส่งในคลาสรูมนะคะ